สวัสดีครับทุกคนครับหมิงขั้วโลกวันนี้กับ เก้า อันดับของเล่นสุดแปลกที่สะพานเหล็ก รู้จักสะพานเหล็กกันใช่ไหมครับทุกคนครับแต่ก่อนมันจะอยู่อีกโซนหนึ่งใช่ไหมสะพานเหล็ก
ตรงคลองใช่ปะ
เออเป็นคลองๆแล้วแบบเป็นแบบตลาดตลาดเลยอ่ะขายเกมขายอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เขาย้ายไปอยู่เป็นเมกาเขาเรียกว่าเมกาพลาซ่าก็เป็นตึกเมกาพลาซ่าแล้วก็ของเล่นเต็มมากใครที่เคยไปจะรู้ว่าของเล่นแบบอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะหมดวันนี้เราหยิบมาทั้งหมดเก้าชิ้นตอนแรกจะหยิบสิบแต่ลืมแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะทุกคนครับเปิดไปเฉยๆมันก็ไม่สนุกนะมันต้องมีหาอะไรขบเคี้ยวแบบกินเพลินๆนี่ครับบินบินขนมข้าวหอมมะลิอบกรอบปรุงรสรส
อืม
spicy seaweed รสชาติเผ็ดนิดๆเค็มหน่อยๆหวานกำลังดีได้ความเค็มจากสาหร่ายรสชาติเข้มข้นแบบที่ใครๆก็ชอบนั่นแหละนะครับผมแต่ลองทานกันดูน่าจะมีความเผ็ดๆเล็กๆแล้วก็มีสาหร่ายด้วยซองละสี่สิบห้าบาทหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับผมขนมบินบินนะ อืม
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยจริงกลิ่นเกลิ่นมันละมุนนี่นะบินบินขนมข้าวหอมมะลิอบกรอบปรุงรสรส spicy seaweed แล้วก็เค็มจากสาหร่ายหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น วันนี้เดี๋ยวเรานั่งทานไปด้วยแล้วก็เปิดของเล่นชิลๆกันไปวันนี้สไตล์ vlog ธรรมดาธรรมดาคือต้องบอกว่าอย่างแรกเนี่ยเอาแบบว่าเซิร์ฟไปก่อนแล้วกันเริ่มจากตัวธรรมดานี้ก่อนเลยครับผม What is this อันนี้คืออะไรไม่รู้แต่เราก็หยิบมาคือหน้าตาหนูหลอนมากทุกคนครับรับหนูไปเลี้ยงสิ อันนี้ประมาณยี่สิบบาททุกคนมีสวิตช์เปิดตรงนี้ครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่าอีหูใสเนี่ยหน้าตามันจะเป็นไงเวลาเปิดเครื่องอ่ะโอเคครับเปิดไม่ติดเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันต้องใส่ถ่านเฮ้ยใส่ถ่านไหมฮะผมดูดีว่าพังหรือเปล่ามาดูครับเปิดสวิตช์ได้แล้วกว่าจะเปิดได้ครับ อันดับต่อไปทุกคนครับผม
อ่ะโอ้
เอา ลวงใส่ตีนอันดับต่อไปทุกคนอันนี้เลยดีกว่าทุกคนครับผมผมต้องบอกเลยนะตัวนี้เนี่ย หกสิบบาททุกคนนี่คือเป็นไข่ไข่แบบนี้หลายอันมากอยู่ในนี้ก็เดี๋ยวมาเปิดกันดูทั้งหมดเลยดีกว่าว่าเป็นอะไรแต่ว่าถ้ามันซ้ำๆกันก็จะไม่ค่อยเปิดครบนะ
อืม
ไข่สีน้ำเงินข้างในมีอะไรเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า โอ้โห
อะไรอ่ะ
อย่าง yellow เนี่ยแหละ
สีเหลือง
อ้าวนี่น่าจะเป็นอะไรเนี่ยไดโนซอรัสนะครับผม โอ้โหมึงตามสีเลยนะนี่อะไรเนี่ยอันนี้พันธุ์อะไรแคมป์
ที่มันใหญ่กว่าทีเล็กอ่ะที่มันหน้าตาเหมือนกันอ่ะน่าจะทีใหญ่
อ๋ออันนั้นที่ใหญ่สีเขียวเป็นไงอ้าวเดี๋ยวมึงเจอนะนี่
อันนี้คือ
กูว่าไข่แพงกว่าของเล่นข้างในเชื่อกู
เออ
เอาเงินมาซื้อพวกแบบขนมบินบินอย่างเงี้ยยังมีประโยชน์กว่า
โอ้แอบขายของด้วย
อ้าวเมื่อกี้หกสิบบาทอันนี้สี่สิบห้าบาทได้ซองใหญ่คุณพี่น้อง
อ่ะ อิ่มด้วยใช่ไหม
พี่อิ่มกันทั้งตำบลอันดับต่อไปทุกคนอันนี้มันแบบเร็วๆนิดนึงนะนี่เห็นไหมเรา แอล โอ แอล Surprise นะครับ Fashion Doll คือไอตัวเนี้ยคือมันถ้าของแท้เนี่ยมันราคาจะตกอยู่ที่ประมาณแบบโหหกเจ็ดแปดร้อยนะไม่ต่ำกว่าสามร้อยลูกใหญ่ด้วยนะครับเพราะผมลูกเล็กผมเคยซื้อมาก็โลยี่สิบนะครับผมมาดูแกะกันคือปกติพวกเนี้ยมันจะแกะแกะเป็นเขาเรียกว่าเป็นขั้นเป็นตอนนะมันจะมีแบบแกะตรงนี้แล้วค่อยมาแกะตรงนี้คือขั้นตอนการเปิดเนี่ยไม่มี
อืม
เลยนะหรือว่าจริงๆมันเป็นงี้วะคือต้องแงะอย่างเดียวอะทุกคนอ่ะเปิดออกมาอ่ะอ่ะน่ารักนะอ่ะเมื่อกี้มีอะไรหล่นออกมาเนี่ยคือเป็นแว่นตา อันนี้ไม่ใช่พลาสติกนะนี่กระดาษนะแล้วก็มีโซ่แทรกกุญแจมือน่าจะเอาไว้ล็อกกับหัวเตียงนะตัวนี้นะครับ
โอ้โหเตียงทำอะไรผิด ทำไมต้องมีกุญแจโอ้โห
เฮ้ยอ๋อมีเซอร์ไพรส์ทุกคนครับข้างในมีเซอร์ไพรส์ว่าแบบเอ่อตัวนี้จะได้เป็นตัวหรือเปล่าอันนี้ก็จะได้เป็นหมวกหรือว่าเป็นหัวอะไรเออเออก็มันดีคือในกล่องเนี้ยมีถึงสอง สองตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ให้สุ่มได้นะครับผมอ่ะมาดูรูแรกกันเลยไหมมาดูตัวก่อนดีกว่านะ
ดูตัวว่ะ
อ่าดูตัวอ่าเดี๋ยวดูนี่น้องเขาลงมาสวัสดีสวยเปล่าเลย <laughs> เอามาดูมาดูอันแรกเอาเอาโอ้โห โคตรโคตรแบบเอาไงอะนี่คือป้าที่ขายข้าวแกงอยู่เนี่ย <laughs> ยังไงเนี่ยเอ้ยแต่หน้าตาเขาก็ดีนะผมนี่น่าจะใช้ประมาณแบบลอรีออลนะตรงนี้นะครับผมแต่ว่าทำไมนี่มันนี่มันแกะมาจากตรงนี้นะตรงตัวนะแต่ว่าออกมาเป็นหัววะอ่ะหัวก็หัววะต่อไปต่อไปรูปหัวได้อะไรรูปหัวแต่ได้น่าจะเป็นหวีเดี๋ยวลองหวีก่อนนะครับผม
อืม เอ้ยน้ำแปรงฟัน
อันอ๋ออันนี้อันนี้เป็นเสื้อผ้านะครับผมเป็นรูปเสื้อผ้าแต่ได้อะไรรูปเสื้อผ้าแต่ได้ตัวครับผมมาแล้วโป๊มาเลยฮะสวัสดีค่ะแน่นไปหน่อยนะคนนี้นะเขาเรียกว่าสายอวบเนี่ยทรงดีนะ
อืม อืม
อ่ะยังไงน่ารักนะเนี่ยพูดแล้วก็ดูแลหน่อยวะอืม
take care หน่อย
อ่าสากพอเรียกว่าสางผมไปหน่อยวะ ที่คาดค่ะ หมับเข้าไปแสงเข้าไปเขาเรียกว่าอะไรวะเสยเอ้าน่ารักนะน่ารักยังไงวะมันมันมึงออกแบบมาให้มันเล่นได้กันได้ไหมเนี่ย
ใจเย็นๆสิ
เอาเลยดีเอาดิมาดิ หัวหัวลานไปแล้ว เอ้าน่ารักขึ้นมาทันทีนะเดี๋ยวมีอะไรอีกมาดูรูนี้นะ อะไรอ่ะ กระปู
กระเป๋า
อ๋อเอาเอาห้อยได้อ่ะยังไงเริ่มน่ารักขึ้นยังอ่ะผมอ่ะต่อไปนี่ รูปตัวทุกคนนี่ได้อะไรนะ อะไรเนี่ยเสื้อมาแล้วฮะเอาเอาใส่เสื้อให้หน้ากันเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยมันต้องใส่ข้างหน้าดิวะมันต้องโชว์หน่อยวะไอ้เหี้ยบอกพอก่อนพี่หนูไม่ไหวแล้วอย่าเล่นกูเยอะนะเห็นนะอันนี้คือเสื้อโรงพยาบาลบ้า
มูจิไง
อ๋อมูจิ เฮ้ยเฮ้ยเปิดไปเป็นสติกเกอร์สติกเกอร์อะไรทุกคนเขาบอกให้แกะดูนะครับผม
แกะเฉยๆอะนะ
แกะดูดูว่ามันเหนียวอ่ะ แปะแปะอ๋อคูฟีเวอร์อ่าคูฟีเวอร์
อ๋อไม่สบาย
อ่าเอาน้องไม่มาเอามาดูดูนี้ได้ได้รองเท้าหรือเปล่าเนี่ยเอ๊ะอ๋อเฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อน้ำ
อืม
ที่ป้อนน้ำผมไม่สบายเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยป้อนน้ำน้องนะตอนเนี้ยเดี๋ยวมาดูรูนี้กัน Guess Surprise นะครับผมเดาซินะว่าจะได้อะไรนะครับอย่าบอกนะรูนี้น่าจะแบบเซอร์ไพรส์ที่สุดกลับได้เป็นรองเท้าหูนางใส่สีแดงนะเขาเรียกสีแดงแรงฤทธิ์เอาใส่รองเท้าไปครับสวยๆนะวันนี้จะออกไปสยามเสร็จครบเซตเลย เอากินน้ำลูกมา
ความบรรลัยเกิดขึ้นแล้วไง
ยัดปากเลยฮะ
อ่ะ
วูโหกินเก่งนี่เนี่ยเนี่ยดูดเองเนี่ยเห็นนะเฮ้ยหมดเลยหมดเลยนางกินน้ำหมดเลย
อะไรวะ
มาถึงในซีรีส์ที่เรียกว่าฮิตอยู่ช่วงหนึ่งนะนั่นก็คือ Among Us กับผมนี่ราคาเจ็ดสิบบาทนะฮะด้านในมีไข่อยู่อาจจะเป็นไข่นกกระทาหรือเปล่าไม่น่าใช่เปิดมาโอ้แม่เจ้าไข่อีกแล้วนะฮะ Unbox me นะครับผมนี่คือไข่แบบนี้เนี่ยมันจะมีขั้นตอนในการแกะเห็นไหมมันจะพูรูเฮียเห็นไหมอันก็ทำการเขาเรียกว่าปลดกระดุมเม็ดแรกของเธอออกก่อนเลยแล้วมันก็ออกมาทางนี้ <laughs> ดึงออกแล้วมีอีกชั้นหนึ่งครับทุกคนครับผมจะใส่มาทำไมสองอันเฮ้ยคุณอย่าบอกนะว่ามีอีกชั้น มีอีกชั้นว่ะมึงนุกกูมันมากอะการเล่นอย่างเงี้ยบอเมลอนกรีนทีอุ้ยยังไงเฮ้ยน่ารักน่ารักนะน่ารักนะมีน็อตด้วยนี่โอ้โหอุตส่าห์ใส่น็อตมาด้วยแล้วเขาอยู่ในไหนเนี่ยอ๋อนี่ได้เป็นชุดเกราะเอ้ยน่ารักดีตัวนี้เฮ้ยผิดคาดอ่าอยู่ในชุดเกราะไว้นะครับผมหมวกอ๋อตัวนี้เป็นหมวกเฮ้ยสีแดงใส่หมวกไอ้นี่ว่ะเออแล้วไงอ่ะมันมันเหมือนจะมีอะไรสักอย่างนะ เฮ้ยมองไม่เห็นอะไรเลยแล้วยังไงอ่ะมันมันเหมือนมันต้องมีอะไรบ้างอ่ะเรามาดูดีกว่าว่าโบชัวเขาเนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะง่ายๆครับผมก็คือว่ามีให้สะสมหลายแบบนั่นเองอันต่อไปดีไหมผมเริ่มเบื่อจริงๆเลยที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้อันนี้ก็ขายที่อ่าสะพานเหล็กนะครับผม เดี๋ยวนะหิวหิวขอกินบินบินกันคนละสิ้น เลมอนมันมีวิธีการเล่นด้วยทุกคนครับอ่ะดูอ่านวิธีนะครับผมเป็นไงเข้าใจปะน้ำตาไหลเลยปะ
โอ้โห อ่านไม่ออก
ไม่ต้องใช้นะครับผมเล่นเองเลยอ๋อหมุนได้อารมณ์มันจะคล้ายๆนี่ครับทุกคนครับคล้ายๆว่ายังไม่ชิน
รูบิกเหรอ
รูบิกรูบิกรูบิกคือหมุนจนเละง่ายๆหมุนได้หลายแบบมากแล้วก็สุดท้ายก็ยังไงก็ได้เอากลับมาให้เป็นรูบิกให้ได้ทำให้มันมั่วๆเละๆนะแล้วสุดท้ายก็มานั่งทำให้มันกลายเป็นเลมอนกูเอ้ยสนุกดีนะสนุกดีตัวนี้ก็เพลินๆน่ะ
อืม อืม
เออเพราะว่าบางทีบางคนเบื่อรูบิกไงก็อาจจะไปเล่นรูอื่นบ้างอันนี้ดีกว่า นี่อะไรน่ารักมากมังกือสั่นได้ด้วยน่าจะมีชีวิตอยู่นี่เขาบอกว่าเป็นแปลงร่างได้ตัวนี้หกสิบบาทคุณพระช่วยพร้อมยัง
มา เฮ้ย
ตอนแรกผมนึกว่าบีบแล้วจะมีไข่ออกมาผมไม่ใช่แล้วมันน่าจะพลิกตัวได้นะอากาศลองกลับตัวดูนะครับผมนี่มังกรแบบนี้นะ ออกกลายเป็นไข่โอ้ชัดเลยทีนี้มึงชัดเลยเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลย มันเอาไว้นวดนิ้วนะครับผมมันมันยืดดีมากเลยนะดูดิเห็นนะ โอ้โห คุ้มได้บ้างว่า ชิบหายแล้ว มันยังไงเนี่ยฮะ เรามาเหลือประมาณสามชิ้นเอาเป็นตัวนี้ไหมนะครับตัวนี้ไหมลูกคนอาจจะงงๆว่ามึงซื้อมาทำไมตัวนี้ข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างเรามาดูนะครับผมก็ตกข้างนอกเนี่ยเป็นกั้งข้างในเป็นอะไรเนี่ยโอ้ข้างในอย่าไปดึงมันออกมานะฮะข้างในเป็นว่าพวกแบบ อ่าน่าจะเป็นเครื่องเครื่องจักรอะไรเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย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 มันเปิดติดเลยว่ะ นี่ก็กั้งสดๆอ่ะพี่น้องนะครับผมโลละหกร้อยยังดิ้นอยู่เลยยังดิ้นอยู่เลยทุกคนใจเย็นลูกใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น
หลอนดีนะ
เออมันหลอน Big Surprise นะครับของเล่นคละแบบนะฮะผมต้องบอกเลยนะว่าแกะยากมากนะครับผม อ้าวดีนะผมเล่นกล้ามมา อุ้ยของเล่นเยอ้ะตรงลูกนี้จำไม่ได้ว่ากี่บาทแต่ว่าไม่น่าเกินสองร้อยทุกคนครับผมรถกระป๋องอันนี้เหมือนเคยเจอปะคุ้นๆปะเนาะตั้งแต่ตอนแรกอะมีหลายแบบให้สะสมแต่ผมอยากรู้ว่าข้างในมีอะไรวะโอ้รถแรงนะเนี่ย
โอ
<laughs> เดินหน้าไปเลยลูก เรียบร้อยนะฮะเหตุอุบัติเหตุครั้งยิ่งใหญ่นักแข่ง <laughs> จบกันนะอาชีพนักแข่งเอามาดูข้างในดีกว่ามีอะไรตัวนี้เปิดแล้วนะครับผมโอ้ยแฮมเบอร์เกอร์เนี่ย
อะไรอ่ะ
ข้างนอกมีรถ ข้างในก็คือรถนั่นแหละเป็นเลโก้นะครับต่อเป็นรถรถเนาะ นี่เป็นแบบนี้อ๋อนี่เคยเล่นแล้วเคยเล่นแล้วจำได้นะครับผมอ่ะเก็บไว้ตัวนี้เดี๋ยวไปให้เด็กข้างบ้านนะครับผมเพราะว่าเขาชอบกิน
เฮ้ย
เฮ้ยอุ้ยเขาเรียกว่าเพิ่มปุ่มกระสันด้วยนะเนี่ย
เออเออเออ
เอออ่ะแค่เอาไปใช้เลย เฮ้ย เฮ้ยจริงๆอันนี้มันเป็นอันนี้ได้นะคือแต่ก่อนเขาเรียกว่าเป็น
นักมายากล
ใช่แล้วยัดเข้าไปในปาก เออทางไหนวะ
เอ้ยอย่ากลืนนะเว้ย
อ้าวต่อไปต่อไปอุ้ยไดโนเสาร์แล้วมาอีกแล้วไอ้ตัวนี้ดีกว่าไอ้ไข่หน่อยนะทุกคนครับผมว่ามาหมดเลยนะสิงสาราสัตว์
โหนี่มา มาทั้งไร่เลยเนี่ย
เออ มีหมดเลยนะเงาะมังคุดทุเรียน
เฮ้ย
เฮ้ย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 วางเฮลิคอปเตอร์ลงด้านบนแล้วก็กดให้ลงจากนั้นก็ดึงเชือกแล้วปล่อยเฮลิคอปเตอร์จะบินขึ้นเฮ้ยบินได้เอามาดูฮะคือตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ายัดเข้าไปให้สุดแล้วกดใช่ไหมแล้วดึงได้มันจะลอยขึ้นไปเลยนะดูนะหนึ่งสองสาม
เย็ด
เอ๊ะ
เย็ด
เย้ เอ้าจบไปแล้วครับไข่ใบนี้อันสุดท้ายทุกคนครับที่ที่ที่เก็บไว้สุดท้ายเพราะว่าตัวนี้คือนี่ดูเห็นนะน่ารักมากคือเล่นยังไงไม่รู้ตัวนี้นะครับผมแต่ว่าเห็นบอกว่าคนขายบอกว่าเอาไปหน่อยลูก
อ๋อเขาบอกแค่เนี้ยเหรอ
เฮ้ยน้องน่ารักมากเห็นตูดไหม
โอ้โห
เฮ้ย
ไม่ไม่น่ากลัวแล้ว
เฮ้ยหัวน้องยังอยู่ตรงนี้เลยมึงยาวกว่ากล่องแล้วแล้วเนี่ย คือมันอ๋อมันเป็นหมาที่แบบใส่ทรายไว้ข้างในทุกคนนี่ไม่ใช่หมาเนี่ย
หนู
เฮ้ยดูดิ อ่ะปลาทูฮะเก่งเก่ง มันจะมันจะกลับไปได้ไหมถ้าคุกมันเข้าไปอ่ะ
โอ้
โอ้ยน้อง
จบแล้วน้องกู
จบแล้วมึงจบไปแล้วครับผมถ้าเกิดว่าอยากให้ทำอีกก็คอมเมนต์กันมาแล้วกันเดี๋ยวเราจะไปดูให้ว่ามีอะไรที่แปลกๆอีกนะ
อืม
ฝากไปด้วยนะครับกับขนมบินบินนะครับขนมข้าวหอมมะลิอบกรอบปรุงรสรส spicy seaweed เค็มนิดๆจากสาหร่ายกรอบอร่อยเคี้ยวเพลินมากกินคนเดียวก็ได้แบ่งเพื่อนก็เขาเรียกว่าเพิ่มมิตรภาพกันไปนะครับหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ราคา สี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองได้ต้องหลายห่อเนาะ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นอะไรนั้นอย่าลืมขนมบินบินเนี่ยก็นั่งเคี้ยวเพลินๆสำหรับวันว่างๆ
หน้าเป็นไร
<laughs> นึกว่าอินเสิร์ต
<laughs>